กับสุกี้มันเสมอมันเครื่องไหม อาจจะกินต้มไก่ก็ ต้มกินเลี้ยงด้วยพี่น้อง <laughs> เอาโอเคครับผมก็ กับสวัสดีครับอยู่กับนายเท่กุดานนุ่มได Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านก็ เรียบร้อยครับผม ประกอบเรียบร้อยครับสำหรับ หนึ่งหกห้าของเราหรือว่าคุณยาแมสซี่นะครับ แมสซี่หนึ่งหกห้า อ่าสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็แรงม้าอยู่ที่ห้าสิบห้าแรงม้านะครับ สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูไฟวินนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างก้อนใหญ่ครับค่อนข้างหนักก้อนใหญ่อยู่ เฟืองอ่าเฟืองดีครับนี่เฟืองยังดีเลย ส่วนไดสตาร์ทเนี่ยตัวนี้เป็นไดสตาร์ทครับ อืม สำหรับเออไอรถอายุประมาณนี้ ก็ถือว่าสภาพถือว่าโอเคนะครับ เฟือง ไฟวินโอ้ดีครับ คันนี้ทำอะไรบ้าง ก็หลักๆที่ อาถ่ายให้ดูนะครับในคลิปก่อนเนาะก็จะมีเสื้อทำเสื้อนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ทำเสื้ออ่า เสื้อแล้วก็ เปลี่ยน อ่ากระบอก ปลอกสูบครับปลอกสูบกับ ปลอกสูบเปลี่ยนทั้งสี่สี่ปลอกครับ แต่ว่าพวกชาร์ป ชาร์ปของเดิมครับ เพราะว่าอ่าดูแล้วคือมันยังใหม่ครับ ชาร์ปยังใหม่หรือว่ายังแน่นดีครับ พวกโปรเกนพวกซีลอะไรต่างๆซีลข้อเหวี่ยง ครับเปลี่ยนหมดครับรออะไรรออะไรเป็นเดือนครับ กว่าจะ สั่งของมาได้นะครับ ที่ทำให้การประกอบของเรามันช้ามากครับ พวกซีลข้อเหวี่ยงนะครับเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเป็นซีลใหม่ครับ ซีลน้ำ ปั๊มน้ำก็ใหม่ครับเปลี่ยนใหม่หมด พวกยาง ปั๊มดีตัวนี้ปั๊มดีไม่มีปัญหาครับเตอ ปั๊มดีอ่าปั๊มดีหัวฉีดหัวฉีดดี ปั๊มดีหัวฉีดดี อันนี้เครื่องติดแล้วครับลองแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ลองนานครับเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับไม่ได้ต่อระบบน้ำ ก็รับมา รับเครื่องมาเมื่อวานครับ ก็จะเอาใส่คันนั้นครับ สำหรับท่านที่เคยดูคลิปก็จะรู้ว่า โอ้ค่อนข้างจะใช้เวลานานอยู่ครับสำหรับทำเครื่องตัวนี้ หลายเดือนครับหลายเดือน หลายเดือนเพราะอะไรก็เพราะรออะไรนะครับ รออะไร เสื้อบวมแล้วก็ทำใหม่ แล้วก็เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนใหม่ครับ แล้วก็ระบบซีลระบบ อ่า ยางแรงอัดนะครับพวกประเก็นฝาสูบ อ่าแล้วก็ พวกซีลวาล์วครับใหม่หมดครับพวกฝาวาล์ว แต่ว่าน้ำไม่ดันตัวนี้ไม่ได้ใส่ครับน้ำไม่ดัน น้ำปกติน้ำดีครับ น้ำปกติ นี่ครับเป็น รหัส ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการทำรถนะครับสำหรับ ในช่องของผมเนาะ ก็เริ่มจะกลับมาแล้วครับเพราะว่า ช่วงกลางเดือนที่แล้วมาก็ ติดธุระครับผม เดินทางเดินทางไกลครับ พักผ่อนนะครับหรือว่าติดงานอ้อย ครับงานอ้อยก็เสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ ก็จะ น่าจะประมาณ อีกนานอยู่ครับจะได้ยกขึ้นก็ไม่นานมากครับประมาณครึ่งเดือน เพราะว่าก็จะเตรียมพื้นที่หว่านข้าวต่อครับ รถคีบเราก็ไม่ไม่ได้ใช้งานครับช่วงนี้ก็ไม่รีบครับเพราะว่าอ้อยก็หมดไปแล้วเนาะ แล้วคีบตัวนี้ก็จะสลับ สลับตัวหน้าหันไปด้านหลังนะครับทำเป็นคีบหลังครับเดี๋ยวมารอ ติดตามดูกันเนาะ ว่ามันจะ work work ขนาดไหนนะครับเพราะว่าเกียร์ก็ไม่รู้ว่าจะ พวกเฟืองท้ายไม่รู้ว่าจะสลับได้หรือเปล่าครับต้องไปหาข้อต่อ ส่วน ดี ซี เจ็ดสิบ ก็มี เอฟ ซี ครับโทรมาถามประมาณสามเจ้า เรื่องเลี้ยวไม่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายเพราะว่า อันนี้ก็เกี่ยวอยู่ครับเกี่ยวประมาณไม่ไม่กี่งานครับเกี่ยวนาปัง อันนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดครับปีที่เจ็ด มันก็มีหลายสาเหตุนะครับสำหรับ ระบบเลี้ยวก็มี ระบบไฟระบบเกียร์ ระบบเบรกครับก็มีหลายอย่างครับเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังเนาะ หลักๆก็จะเป็นไฟนะครับก็ไล่ไล่ ไล่หลักๆก็ระบบไฟ ไปหาระบบเกียร์นะครับระบบเฟืองเนาะ อ่ะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนาะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม